เขาเขา
อาจจะเอาโกหกแล้วไม่โกหกอ่ะที่ได้ปีเนี้ย
กำลังชุลมุนเลยนะ
อ่ะ
อ่า
ก็คือ
ฮะ
ใช่
ฮะพี่จะเอาโกหกแล้วไม่เอาไม่โกหก
เอาแบบไม่โกหก
เอาแบบไม่โกหกก็
หุย
เออ
เออ
สุดยอดอีหลี
ก็
เท่าไหร่นะ
นี่
ไหน มือไหนอะ
ห้า หกล้าน
นี่เป้าแตกเลยนะ
ยิ้ม ยิ้ม
อ่า
ลุงแจ๊
แก้มปริ
อ้าว
ก็
เลยนะ
คิดว่าเท่านี้
ยิ้มก่อนยิ้มแก้มปริเลยนะ
ไม่แล้วก็ยัง
ไม่เคยได้นะ
เขาเขาบอกไม่ให้
ฮะ
มันเป็นไม่ได้
พูดตัวเลขออกสื่อนะเอฟซี
ไม่เคยได้นะ
มันก็เป็นไม่ได้ไม่เคยได้
ไม่ดีห้ามพูดตัวเลขออกสื่อ
แต่จริง
อืมทำนิ้วอย่างเดียว
เขาถามเท่าไหร่ยังต้องถามบอกว่าพาลงพาราเลย
อะไร ตกลงมันกินเท่าไหร่วะเนี่ย เห็นแต่นิ้ว แล้วมาโชว์ตรงนี้นะ เอฟ ซี
เออ
อะไรอยู่ตรงนี้ไม่รู้
ยังแหวกแหวกออกเลยเนี่ย
เอา
นะแป๊บนึง
ได้ป่ะ
อาจารย์แดงมาใกล้ๆก่อน
ครับ มาดูเดี๋ยวผมนั่งบนลังนยาได้ไหม
นั่งบนลังเลยเออ
กำลังมันลังอ่ะ
ผมลังยาเลยผมนั่งขานั่งกับพื้นไม่ค่อยได้เรื่องเรื่อง
อืม
ลังอายนายมีประโยชน์นะ
อ่ะไอ้นายเทอร์โบแพน
โอ้ลังเนี่ยมีประโยชน์
แต่ต้องเต็มเต็มลังนะ
เอาเอาสรุปก่อน ตัดหมดแล้วยัง
ยังครับ
เอ้า
ยังยังได้ขนาดเนี้ย
ยังมีอีก
ยังเหลืออีก
จะไม่เหลืออะไรเยอะแยะล่ะ
เหลืออีกประมาณ น่าจะสัก สี่ห้าร้อยโลหรือยังไง
อืม นิดหน่อยเหลืออยู่
โลร้อยก็เอาช่วงเนี้ย
สู้ลูกนั้น
ต้องแกะต้องแกะแบบนี้แหละโชว์เนื้อ
ปีนี้จัดไปกี่ตัน
สู้ลุงนั้นไม่ได้นะ
สู้ไหมไม่ได้อะ
ปีนี้จัดไปกี่ตันที่สวน
เออตันนี่ต้องถามลูกสาวลูกสาวมันไม่บอกยอด
จำนวนตันไม่บอกเหรอ
มันมันรักพ่อทุกวัน วันละวันละพันสองพันวันละหมื่นสองหมื่น
เหรอ คลิปคลิป
รักไปรักไปนี่แสนหนึ่ง
เช็ดเหงื่อกันเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้ต้องบล็อกน้องอีฟไม่ให้ดู
เนี่ยแม่ แม่
ตอนนี้ตอนตอนนี้โอนตังไม่ได้เลย
เหรอ
ก็น่าหน้าบวมมัน ตาเขียวปัด
แกนหน้าไม่ผ่าน
สแกนหน้าไม่ผ่านเนี่ย
ไม่เหมือนเดิม
เอาละ ทีนี้ผ่าได้แล้ว
อ้าวทำไมเป็นอย่างเงี้ยลูกนี้
ก็มันสุกมันนิ่มไง
ก็มันสุกนานแล้วหลายวันแล้วว่าไม่ใช่หลายวันเรามันเพิ่งสุกเมื่อวานนี้
อ๋อ เอาแบบสวยๆโชว์เนื้อกันหน่อยพี่ยศ
ลองชิมดู
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่
ลุงแดง
ผมไม่เอาครับ
แมวเดี๋ยวเบาหวานขึ้น
ไม่เอา
อ่ะลองชิมดูก่อน
โอ้
ลุงแดงขอแม็กน้ำหน่อย
อันนี้อันนี้คือจะจะแบบสุกกว่าลูกลูกนี้
สุกกว่าลูกนี้เนี่ย
ใช่
สุกกว่าลูกนี้
อันนี้จะจะจะมีความ
อันนั้น อันนั้น
แต่
นิ่มกว่า
มัน
สีแต่ดูความสี
สีเข้มปิดเลย
อืม
หืม
เป็นไงแล้วเนื้อเข้มไหม
มันนะ มัน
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 อันนี้เพราะไอ้นี่ไม่ใช่มันนะมัน
จะจะขมไหม
ก้านยาว
ใช่
หืม
มันละ
เขารีวิวเขารีวิวเขารีวิวคนในคนอะไร
ไม่ใช่รีวิวมันเลย
คนชายเลอ่ะ
อืม
เขารีวิวเขาอ่ะต้องไอ้
อืม
ก้านยาวเนี่ยมันต้องให้ลูกเบี้ยวถึงจะกินอร่อย
ใช่
เหรอ
อืม
ถ้าลูกกลมผมกินดูแล้วไม่ได้เรื่อง
ตายแล้ว
เหรอ
เนี่ย
อืม
กลมบนหัวนะไม่ได้
อืมอืม
อืม
เพราะอะไร
มันต้องตั้งให้ล้มได้
มันต้อง
มันต้อง
อ๋อรู้แล้ว
อืม
ตั้งให้กิ้งได้
ต้องบิดบิดหน่อย
เออมันต้องลูกแฟวแฟวแป้วหน่อยเงี้ยเขาว่าเวลาแต่งอ่ะไอ้จะไปแต่งลูกกลมไว้ไม่ได้มันก็จะกลม
งั้นเราต้องสอยลูกกลม
ไม่ใช่
แล้วลูกมันก็ไม่ใหญ่ต้องแต่งลูกสอยลูกกลมทิ้ง
ออกให้หมด เออ
เอาลูกเอาลูกเบี้ยวไว้
อืม
เนื้อเนื้อมันละเอียดมากเลยอ่ะ
ไอพี่ทำอะไรอ่ะ
เนื้อละเอียดมาก
มันละเอียดครับ
มันไม่เหมือนหมอนอ่ะ
มันมันเนื้อมันละเอียด
อ๋อ
อร่อยมาก
เม็ดเม็ดก็จะตายด้วย
นั่นดิพี่
อืม
มันจะตายด้วยนะเม็ดอะ
เหรอ
เม็ดมันก็จะรีบค่อนข้างจะรีบ
อันนี้ยังแห้งเลยอ่ะอันนี้ยัง
เฮ้ยมันจะหมดอายุดิ
อันนี้ยังแห้งเลย
เดี๋ยวพี่
มันไม่หมดหรอก
อร่อยมากเลยอ่ะ
อืม
สองโล
อันนี้เนื้อ
ครีมมี่เลยนะ
อันนี้เนื้อละเอียดกว่าลูกคำหาม
อืม
ลูก
ละเอียดวางอ่ะเพราะเพราะมันสุกได้ที่แล้วเนี่ยมันจะสุกก็จะเกินไปนิดนึงเนี่ย
เนื้อเป็นครีมเลยอ่ะ
ส่งอีกแล้ว สองโล
มัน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 ไอ้นี่มัน
ขึ้น
เมย์บอกว่า
เมย์บอกมันไม่กลัวหรอกสองโลขึ้นอ่ะ
แล้วอย่าไปกลัวน้ำหนักเลยมาถึงขนาดนี้แล้ว
อุ้ยอุ้ยเออแรงไปอีก
อ่ะ
เข้าเนื้อเลย
สงสัยยังไม่ได้โชว์เนื้อเลยเอฟซี
นี่นี่ลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้ภูนี้นี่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 ของแท้เนี่ย
มือมีดเราเจือนหมดแล้ว
ไม่ใช่ นู่นครับเมื่อกี้นี้โอ้โหเนื้อที่สวยสุดยอดอยู่แล้ว
อืมหลังจากที่เรากินแล้วเรียบร้อย
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วทำงานได้
<laughs> มาได้ เราอิ่มแล้วมาถึงกินก่อนเลย
ก่อนจะไป ถามอาจารย์แดงก่อนนะ
ค่ะ
ผลประกอบการปีนี้เป็นที่พอใจไหมอาจารย์แดง
ก็ พอใจครับ
พอใจนะ
ครับ
อี
<laughs>
อี แล้วแล้วรอบนี้ใช้ซานโฮต่อไหมเนี่ย
ก็ ก็ไม่รู้เอามาเท่าไหร่ฉีด ตันโฮโบแคปอะไรครบหมดไปแล้ว
อ๋อ
ครบหมดแล้ว
มาแล้วสั่งหมดแล้ว
โปรแคปโปรแคลสิงห์ใหญ่
ฉีดเข้าไปเรียบร้อยขาวเนี่ย
เหรอ
ขาวโพลน
แอบเอาอะไรใส่บ้างวะรอบเนี้ย
ไม่มี <laughs>
ซานโฮโมเดลเต็มระบบนะ แต่ว่าจะ
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยเต็มระบบ
เต็มระบบเลย
เต็ม
อันนี้อันนี้ก็ใช่ใช่ไหม
อันนู้นอันนี้ใช่พอผมตัดแปลงนี้
อื
อ๋อแล้วอันนี้ตัดไปไหนเนี่ย
ม
อันนี้ก็ตัดให้พี่ไง
ให้ ให้เลยเหรอ
ให้เลยไม่ฉายด้วย
หลายบาทนะ
ก็ทั้งมัน
โอ้โห
อย่าไปคิดมาก
อาจารย์แดงโอ้ขอบคุณครับ
พรุ่งนี้ก็เช้าแล้ว
กินยังไงหมดล่ะ
อย่าไปคิดมากพรุ่งนี้ก็เช้าแล้ว
เหรอ
วันนี้
ครับ
แย่ดีนะ
แล้วจำนวนตันน่ะทำไมลูกไม่บอกอ่ะ
ฮะ
ว่าได้กี่ตัน
เกือบห้า
ก็ ฝ่าไม่รู้น้ำหนัก
แต่ว่า
ไม่รู้น้ำหนักจริงลูกลูกมันได้ไง
อ๋อ
ลูกก็รักผมทุกวันเนี่ย
เอาไว้รักบอกไม่ได้
รักบอกไม่ได้
บอกไม่ได้ เดี๋ยวคลิปนี้เราปิดไม่ให้น้องอิฟดู <laughs> แล้วแล้วแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ปริมาณมันมากกว่าปีที่แล้วถูกไหม
โอ้ยมันมากกว่าเยอะ
มากกว่าเยอะเลยเหรอ
เยอะ
อืม
ไม่ไหวจะนับ
ผลผลิตเพิ่มขึ้น
ก็ผลผลิตมันก็ต้นมันต้นมันไม่หนึ่งมันไม่เป็นแผล
เออโอ้ต้นสมบูรณ์
สองต้นมันไม่เหลือง
อืม
หายไปเลยเนาะ
ต้นมันไม่เหลืองแล้วต้นก็ไม่เป็นแผล
อืม
แต่แปลงนู้นไม่ได้ฉีดเป็นแผลสองต้น
อืม
แต่แปลงนี้ทั้งหมดเลยอ่ะ
อืม
ไม่มี
น่าจะมีอยู่ต้นหนึ่งเป็นเป็นของเดิม
อืมเป็นโรคแต่เดิมอยู่แล้ว
เป็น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 อยู่ก่อน
อ๋อนะเรื้อรัง เป็นอยู่ก่อน
อืม
ครับ
อืมแล้วสภาพใบตอนนี้เป็นไงพอใจไหมหลังตัดขาย
สภาพใบผมก็พอใจในพอใจเลยแหละ
ในหลายระดับ
เพราะ เพราะมันมาผมไม่เห็นแล้วมันมาแล้วมันมา
อ๋อ เห็นว่าเตรียมสามไมโครแล้วเหรอ
ก็ฉีดแล้วมันไม่ได้มันไม่ได้ ไม่ได้ตามจำนวนเวลาเราไง มันต้องให้ข้ามคืนอะไรเงี้ยแล้วให้ได้แสงแดดสักแดดหนึ่ง
อ๋อฝน
อ่า
อ่า
ประมาณนี้ถึงจะมันถึงจะโอเคมันจะมันจะปรุงเลย
ก็จะเขียวเลย
อ๋อหมายถึงว่า
เนี่ย
ฉีดแล้วฝนมันตกประมาณนั้นนะ
ฉีดแล้วฝนมันตกเราก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้อะไรไม่ได้ไม่ได้อะไรหรอก
อืม ไม่ได้ดั่งใจเรา
กินได้เต็มที่
ก็ได้ฉีดอย่างเดียวไง
อืม อืมเราก็จะได้ขายเรื่อยๆ เอฟ ซี นะแล้วก็ฉีดไปฝนตกไป
<laughs> ไม่ไม่ ไม่มีปกติไม่มีเรารุ่นนี้มันก็เขาเขาไม่ให้จับตะขอ
อ๋อ
จับตะขอแล้วไม่นั่น
ไม่งั้นมันเหลือแล้ว
ไม่งั้นผมก็ชากลงมาหมดแล้ว
นี่ยังเหลือถึงรุ่นนี้นะ
เขาว่าแล้วชาติอย่าง
เนี่ยเหลือรุ่นเนี้ย
นี่
นี้ถึงไม่
วันนี้มันที่อะไรเนี่ย
สามสิบเอ็ด
วันนี้สามเอ็ด
สามเอ็ดพฤษภา อาจารย์แดงยังมีทุเรียนขายอยู่เลยเนี่ยแล้วสวยด้วยนะไม่ใช่ไซส์ขี้เหร่ถูกไหม
เอา เอาสุกไซส์ไทยเล็บไม่มีเป็ดผมไม่เอาไว้ในสวน
โอ
อืม
ผม้ไล่ออกหมด
ไม่มีขี้เหร่เลยแปลงเนี้ย
มันไม่มี
สวยทั้งนั้น
มันไม่มีจริงๆ
ของแท้ได้เนี่ยอาจารย์แดงแล้วเนี่ย
ใครเข้ามาก็ว้าว
แล้วก็บอกว่าน้ำหนักน้อยแหมก็ต้องหกล้าน
อ๋อ
น้ำหนักมันไม่น้อยอะไรเฮ้ยอย่าพูดไปเดี๋ยวตกกันเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
พูดไปเดี๋ยวคนตกใจ
เดี๋ยวมันไม่ตรงกับที่เขาโอนมา
เนี่ย
ก็โอนมาเจ็ดแสน
เดี๋ยวรายการเราจะสั่นคลอน หลังจากนี้ไปไงต่อเนี่ยลุงแดง
ก็ไปตาม step ของมันเลย
เดิมเลย
step เดิม
ปรับปรุงดินต่อ
ครับ
เดี๋ยว training เราอยู่
เลย
ก็
งี้นะ
ก็ก็ผมก็ไอ้นั่นไปตลอดก็เนี่ยก็ก็ไม่ได้ขาด
อ่า
ไม่ได้ขาดเลยหนึ่งของกองตลอดที่บ้าน
เพราะ ก็ของกองก็ วันนั้นไม่ทันยืมของไอ้เกียบฉีดแล้วก็ซื้อเอาไปใช้เข้าไปแล้ว
โอ้มี
แล้วโอนตังค์ให้ไม่ได้
มีอย่างยืมด้วย
ยืมกันด้วยแถวนี้ต้องยืมกัน
ยืม
โอ้
เวลาของหมดต้องมายืมกันก่อน
โอ้แสดงว่าใช้หลายสวนเหรอแถวเนี้ย
ไอ้
หลายสวนค่ะ
ไอ้ไอ้นั่นไอ้นั่นก็หัวเราะฮ่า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 ประหลัดแมนอะ ประหลัดแมนก็ลูกสาวเขาว่าเดี๋ยวจะเอาหูหมูมาให้หัวหนึ่ง
เหรอ
มาให้ผม
อ๋อ
เขาทุเรียนก็ได้สิบกว่าตัน
โอ้โห
อืมแปลง
แพงแล้วแหละแพงแพงไอายอ่ะ
ส่วนเล็กๆเนี่ยนะ
โอ
อ่า
้
ต้นน้อยๆเนี่ย
นั่นแหละ
สิบตันพี่
อืม
สิบกว่าตัน
โอ้ยปีแรกไม่เหรอ
ก็ตัดรอบแรกตัดไปเก้าตันฝ่า
โอ้
แล้วเหลือในสวนพรุ่งนี้จะให้ลูกน้องไปตัดเผื่อพรุ่งนี้ลูกน้องผมไม่ว่าง
โอ้นี่ปีแรกแกก็เอาหน้าดูเหมือนกัน
อืม
ก็หัวเราะฮ่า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 เรียกผมไปกินในวันนี้เขาแก้บนเขาให้เจ้าที่เขาเนี่ย
นะ เหรอ แกแกใช้ซานโฮเหมือนกันไหม
เขาใช้เหมือนกันนี่แหละนี่ปีนี้เขาก็จะใช้เต็มโดสเขาเลยเต็มระบบเลย
อ๋อ ครั้งนี้
เพราะปีที่แล้วเราเข้าไปปรับปรุงดินให้เขา
ครั้งที่แล้วเราเรา
เขาเขาเขาว่าขาดไอ้นั่นไม่ได้อะไรพึ่งพึ่งอะไรก็เขา
อ่า
อ๋อ
ฉีดอะไรเงี้ย
พึ่งเทอร์โบ
นั่นแหละ
ขาดไปนี่ใบแหลมเลยนะ
ไม่รู้เขาเขาเขาว่างั้นน่ะ
จริงๆมันออกออกดอก แล้วถึงจะออกรุ่นหลังก็
อ๋อ
พอพอพอพ่อเขาไม่เชื่อ
จะออก
อืม
พอพอผัว
พ่อพ่อ เออพ่อผัว
อืม
อืม
พอผัวเขาไม่เชื่อ
อืม
แต่เวลาตัดไปแล้วอ่ะ ของประหลัดแม้นตัดหกตัน
อ่า
ไปเจอของไอ้อายเจอเก้าตันไอ้พวกนั้นงงเลยเขาว่าไหนว่าทุเรียนมีน้อย
หงายหลังเลย เจอแปลงน้อยกว่า ตัดได้หนักกว่า
สองร้อยตัดหนักกว่า
โอ้โห
ตัดพอตัดตัดไปเก้าตันทีแรก
เหรอ พึ่งมันซองเล็กดังพริกขี้หนูนะ
เนี่ยตรงนี้ ไม่ไม่รู้ว่าแต่มันน่าจะมีฤทธิ์เยอะ
<laughs>
ยิ่งกว่าพึ่ง
ต่อย
เหรอ
หลวงอีกมั้ง
เจ็บต่อยเจ็บ
เอาแล้วรอบนี้ประหลัดแมนเอาไงกับเราเนี่ย
อะไรอะไรแม่ก็จะลังสั่งไปแล้วสั่งอะไรไปแล้วว่า
อ๋อสั่งไปแล้ว
สั่งไปแล้วกี่กี่ห้าห้าอะไรห้าถังอะไรอ่ะ
โอ้
เต็มระบบไปแล้วค่ะใช่
เต็มเต็มระบบเหมือนกันนะอ๋อจะเป๋ก็ไม่รู้ประหลัดแมนปีนี้
อ่ะ ไม่น่าเป๋ ไม่เป๋อะเพราะไม่เป๋อะ
ไม่น่าเป๋นะเพราะเห็นผลผลิตแล้วนะ
เขาเห็นผลผลิตแล้วแล้วแล้วหนึ่งต้นเขาไม่ต้นเขาไม่ต้นเขาไม่เสีย
ไม่เน่าแปลงนี้ยังฟื้นเลยพี่
เหรอ
แปลงแปลงเนี้ยแปลงตรงบ้านเขา
ต้นเขาไม่เหลืองต้นต้นที่ต่ำก็ไม่เหลือง
คือ อืมคือตัดไปแล้วอ่ะใบไม่ถอด
ไปก็ไม่ถอด
อ๋อ
ตัดลูกไปแล้วต้นยังสวยอยู่เลย
คือสภาพแปลงก็เหมือนกับพวกเราเลย
เหมือน
สวยเหมือนกันตลอด
เหมือน
โอ้ แสดงว่าสูตรนี้มันก็
มันก็ใช้ได้นะพี่
ไปทุกสวนก็สวยเหมือนกันเป๊ะ
อืมเพราะแถวนี้เขาเขาทำเขาใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา
เอาเอากันว่ามัน เหมือน ไอ้ตัวเนี้ย มันมันเติมอะไรครบทุกทุกอย่างไหมผมอยากขาผมอยากได้ได้แม็กอีกนิดอีกนิดนึงอ่ะ
อ่า
นี่เหรอนี่เหรอ
อ่า
หมายถึงว่าอยากให้ใบเขียวขึ้น
อ่า
เขียวไม่พออีกเหรอเขียวอีกเหรอ
อยากให้
เขียวให้มันให้มันเร็วอีกนิดนึง
เขียวอีกใส่สองขวด
ไม่ไม่ไม่ถ้าสมมุติว่าเราอยากให้ใบเข้มเร็ว
เข้มเร็วผมเอาไอ้นั่นใส่ผึ้งหนึ่งซอง
ให้ใส่ผึ้งหนึ่งซอง ตอนเพสลาด
อ๋อตอนเพจลาด
แต่ถ้าอยากให้แตกเยอะให้ใส่ผึ้งหนึ่งซองทุกรอบ
ทุกรอบ
มันจะกระชากออกมาเรื่อยๆใบ ใบจะมาต่อยอดต่อเรื่อยๆ
ต่อเลยมันจะต่อเพราะจริงๆแล้วแปลงเนี้ย
พอเพสลาดแทงอีก
จริงๆแล้วแปลงเนี้ยกับแปลงนู้นน่ะ แปลงเนี้ยมันไม่น่าจะได้ตัดก่อน
อืม
เสือไปตัดก่อนแปลงนู้นอีก
งงเลย
ไปตัดก่อนแปลงหินน่ะ
พึ่งพึ่งไหม
ทำไมอ่ะ
แปลงนี้มันมีดอกก่อน
หินมันหินแปลงนู้นมีดอกก่อน
ใช่
ทำดอกก่อนด้วย
เออ
และไอ้นี่ใบยังไม่ได้ด้วย
ใช่
ไอ้นู่นได้ใบแล้ว
อืม
แต่สรุปแล้วมันก็
แต่แปลงนี้ดันได้ตัดสายก่อน
แต่แปลงนี้ดันได้ตัดก่อน
ก็พึ่งอาละวาดไง
พึ่งอารวาสสงสัยจะยิ่งกว่าพึ่งหลวง
โอ้โหมาเป็น
พึ่งหลวงมันก็ใหญ่แล้ว
มาเป็นลังใหญ่เลยนะพึ่งเราเนี่ย
แม่เจ้าเซียนตีพึ่งมาด้วยเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย
เออห้ามขาดนะ
แล้วนี่ขึ้นไม่ได้นะครับ <laughs>
ถ้าถ้าถ้าอยากเขียวเข้มเราไม่ต้องไปเพิ่มแม็ก
มันต้องเพิ่มใช่ไหม
ไม่ต้องเพิ่มแม็ก
อืมเห็นไหม
เพิ่มไอ้นั่นตัวนั้นเลยเลย
เพราะว่าแม็กแม็กอยู่ในโปรแคป หกเปอร์เซ็นต์
โปรแคป
เยอะอยู่
ล่ะ
แม็กซัลเฟตอยู่ในโปรแคป
เยอะ
หกเปอร์เซ็นต์
โปรแคป
แล้วก็ในโปรแคปมีกำมะถัน สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
เขียวไม่พอมันจะดำเงา แล้วฉีดไอ้คู่นั้นไปวิ่งเลยตอนนี้โอ้โห
ครับครับ
นึกว่ากระจกส่อง
แต่แต่จริงๆจริงๆแล้วจริงๆแล้วมันมันมันก็ ถ้าพูดกันถึงว่าตอบโจทย์เพราะทุกปีมันไม่ตอบโจทย์ ฉีดไปแล้วมันไม่ตอบโจทย์อย่างว่าต้นเหลืองๆสมศักดิ์เข้ามาก็บอกว่าไอ้โหเรียนไอ้แดงมันจะตายหาหมดแล้ว
อืม เออ
อ่า
อืม
เรายังว่าเราเอาชื่อมาทิ้งสวนลุงแดงเหรอ
แต่ปีนี้แต่ปีนี้แต่ปีนี้ ไอ้แดงฟื้นชีวิต
บุ๊
อ่าเป็นไงล่ะ
ตอน
ไอ้แดงตีกลับ
ตีกันนะ
ตีกลับ
ก็เข้ามาตอนแรกไปสวนหลังบ้านตรงเนี้ย
อ่า
ค่ะไปฟื้นต้น
ว่าแล้ว ซานโฮวัวชีวิตมาทิ้งแน่เลยสวนเนี้ย
เอาชื่อเสียงมา
มันโทรมเหลือเกินล่ะ
ไม่อะ ไม่อะต้นนี้ผมจะฆ่ามันกับต้นนู้นจะฆ่ามันอะ
อ๋อ อ๋อ
เนี่ย
แล้วก็ต้นเนี้ย
ฟื้นหมดเลย
เนี่ย มันฟื้นหมดเลย
มันฟื้นหมด
แล้วมีลูกด้วย
อ๋อ
มันฟื้นจริงๆแล้วมันก็มีลูกได้ไปเยอะเหมือนกันนะต้นเนี้ย
นี่แหละ
ก็ยังเหลืออยู่อีกอ่ะแฝดที่เล่นอยู่
ทำให้ซานโฮโมเดลรอดไป
รอดไปปีนี้รอดแล้วเรา
ไม่ไม่รู้
รอดแล้วเรา
เอฟ ซี เดี๋ยวฝากติดตามสวนลุงแดงนะเพราะว่าปีนี้ก็ตามโปรแกรม
ผมตามโปรแกรมเลย
เป๊ะเลยนะ
เป๊ะ
เป๊ะ
ซานโฮโมเดล
เลย
ครับ
แล้วที่ปรึกษาเราดีไหม
ก็ดีครับ
ปิ๊งเลยนะ
สั่งอะไรสั่ง
ครับ
ที่ปรึกษาเรานะ
สั่งอะไรได้นั่นเลยครับ
ใช่ พี่กับร่างอะไรได้นั่นตังค์ก็มีไม่เอาได้
ชอบตรงนี้
แต่ก็พูดเรื่องเรื่องตังค์เนี่ยห้ามพูดเลย
โอ้โหผมพูดไม่ได้
ห้ามห้ามพูดพูดไม่ได้
เดี๋ยวพวกแห่เข้าไปหา
คุณจะตกใจ
เหรอว่าที่ปรึกษาดีเท่าไหร่ เอา เอฟ ซีฝากติดตามสวนลุงแดงกันนะเดี๋ยวเราต้องไปสวนลูกค้า
อ่าโอเค ครับผม
ใช่
ค่ะ
ครับ
พี่แดง
เดี๋ยวนะ
พาไปตรวจลูกค้าหน่อย
ขอบคุณทุเรียนด้วยนะลุงแดง
ครับ
ลุกๆนั่งๆก็ เอฟ ซี เราก็ร่วมยินดีกับลุงแดงนะวันนี้ถือว่าฤดูนี้ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ได้เกินเป้าทั้งผลผลิต
ตบ
ทั้งต้น
รายดงรายได้สภาพต้นสวยงามปิ๊ง
ทั้งต้น สภาพต้นก็ยังโอเคไม่มีไม่มีทางนี้ไม่มีแผลเลย
โอ้
มีอยู่ต้นเดียวเนี่ยก็จะกำลังจะ
ต้น
ว่าจะทำยังไงกับต้นมัน เพราะใบอ่ะเราอ่ะทำช้าไปหน่อย
อืม
มันคือเวลาเจอกันนะมันช้าไป
อ๋อฤดูที่แล้วที่ผ่านมาใช่ไหม
ทีแรกฤดูที่ผ่านมาเนี่ยเราเจอกันช้าไป
ไม่งั้นได้โลสองร้อย
อ๋อ
พอไม่งั้นผมก็จะขยับขึ้นไปอีก
อืม
มันก็จะได้เงินสูงขึ้นไปอีก
อ๋อแต่อาจจะ
แล้วลูกก็จะได้ลูกมันก็จะจะดีกว่าเพราะเพราะใบมันพร้อมฝ่าไง
อ๋อ
อืม
ใบ
แต่ปีนี้ก็
ปีนี้ใบมันมันแพ้สวนนู้นน่ะจริงๆแล้วมันแพ้ไอ้โขดหินน่ะ
น้ำหนักอ่า
เออ
มันยังไม่ได้ใบเลยไอ้นี่ไอ้นี่เพิ่งจะเริ่มสตาร์ท
อืม
แต่ไอ้นู่นน่ะ
สวยปิ้งแล้ว
จะจะฉีดสวยปิ๊งไปแล้วเงี้ย
อ่า
แต่ถามว่าแปลงนู้นได้เยอะไหมก็ได้เยอะ
อืม
น้ำหนักถามว่าได้ไหมได้เลย
อ
อืมื
ม
ได้น้ำหนักได้เลยได้ตามที่เราต้องการ
อืม
เกือบเกือบ
ร่วมร้าน
เกือบเกือบยี่สิบ
อืม
แปลงนู้นนะครับ
ยี่สิบเข่ง
ยี่สิบละยี่สิบตันยี่สิบเข่งละไม่ใช่ใบละ
ต้องหลอกให้พูดว่ายี่สิบอะไร วันนี้ก็มีหลายแปลงนะ
ค่ะแปลงค่ะ
เออเดี๋ยวปีหน้าเพิ่มอีกแปลงครับ
บัญบัญชีบัญชีเนี่ย
มาทีเดียวเลย
โบ
บัญชีเดียวเลย
เพียรเชยอิฟอย่างเดียวเลย
โบ
อิฟ อิฟอิฟรักพ่อทุกวัน
เห็น
บอกว่าลุงก็บอกว่า
รักพ่อทุกวัน
เหรอสบายเลยน้องอีฟเรา
ปีหน้าแปลงนู้นอีกเกิดที่แปลง
เออแล้วแล้วปีนี้เห็นว่าเตรียมอีกแปลงแล้ว
ก็ทำไปแล้วก็เนี่ยฉีดเหมือนเดิมเลยฉีดเหมือนกันเลยทั้งใส่ทั้งฉีด
เหรอ
สวยอย่างนี้เลย
ยังไม่ได้ไปเยี่ยมเลยนะ
ก็เนี่ยเหลือเหลือมาลูกเนี่ย
เข้าไปดูได้เลย
เหรอเดี๋ยวให้ฝนซาหน่อยไปเยี่ยมหน่อย
เนี่ย
เขาปรับปรุงดินเสร็จแล้วมั้ย
เรียบร้อยแล้ว
เหรอ
เตรียมต้นจะออกแล้วใบเต็มไปแล้วใบหนึ่ง
ไม่รอเลย
สารแพคโคมาแล้ว
ไม่รอแล้ว
ลุงแดงจะตุนพึ่งแล้วเนี่ย
เอฟ ซี มันน่าจะเยี่ยมไม่จบแล้วแปลงลุงแดงนี่หลายแปลงเงิน
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวปีนี้เดี๋ยวหนูทำพึ่งขาดตลาดอีกได้ไหม
เริ่มไม่ได้
ไม่ได้
ประหลัดแว้นประหลัดแว้น เมื่อเช้าไปไปคุยแป๊บบอกคุยไม่ได้หรอก บอกคุยไม่ได้หรอกต้องไป
อ๋อ
เพราะลูกน้องฉีดยาอยู่
อ๋อ บำรุงแข่งกันน่าดูช่วงนี้นะ
แข่งกันน่าดู
ก็
เอฟ ซี
ก็เราต้องฉีดให้ใบมันให้ไม่ให้ใบมันไม่ไม่หยิกได้อะถ้าหยิกลงมาอยู่ข้างล่างไงมันก็จะพลาด
ไอปีที่ผ่านมา
อันนั้นไม่เกี่ยวกับอาหารแล้วนะอันนั้นเกี่ยวกับเพีย
อันนั้นอันนั้นอันนั้นเกี่ยวกับเพี้ย
เพี้ยเพี้ยค่ะ
แต่เพี้ยมันดุจริง
โอ้
ดูจริง
ยอมรับว่ามันดุจริง
ปีนี้เพี้ยดูจริงๆค่ะ
เอฟ ซี ไปยังเรา
ไป
ไป
ไปไหนอะ
เอาไป <laughs> ไม่รู้ไปสวนอื่น
ไปสวนอื่น เอฟ ซี วันนี้ขอบคุณลุงแดงนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ครับผม
ลุงแดง
เนี่ย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ